โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
โอ้โหหมอขับอ่ะน่ายิงหมอใช่ไหม
อะไรนะ
รอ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 ทิศ
ข่าวโคเคนเพียบเลยตำรวจเหรอ ไอทิสไอทิสเดี๋ยวไปไปกับรถสี่รถสี่ไปเลยไปกับไอทิสรถสี่ไปกับไอทิสเดี๋ยวให้เกลอยู่นี่
เฮ้ยมีโอกาสพี่เป็นอยู่บนรถแล้ว
เจ้าไม่มี
เกลอยู่นี่
เจ้าไม่มีเจ้าไม่มี
ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อยไปเลยไปเลยพี่
เกลไม่มีอะไร
เจ้าโยกแล้ว
ไม่ใช่
ช่วยได้นะเดี๋ยวมี
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เกลเกลเห็น
ไอถึงเกลมีปืน
รอชมพูปะ โอกาสเราหลุดได้นะ
ไอเซนอย่าเพิ่งเกลมีปืนป้าจะให้เกลอยู่บ้านแล้วค่อยคอยยิงยางตำรวจเก็ตปะ
โอเค
โอเค
เฮ้ยระวังระวังสไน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 
สไนตรงไหนอ่ะ
บนเขา
เอ้าหนูว่าพี่หนูเช็ดเป็นทีมอยู่
ถ้าเราขับรถไปแล้วมายิงมันแล้วมา
หน้าจอมันยิงมันยิงเดี๋ยวมันยิงเราเดี๋ยวมันยิงเรา
ไม่ไปชกมันเลยมันไม่รู้หรอก
เขาหาศพเลยนะเว้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเพิ่งซนมันกระเด็นเลยซนตกเขาเลยคอยดูนะไอ้เหี้ย
ตำรวจสองเออเกลไป
กลัวอะไรอ่ะ
มึงสิเหี้ย
เห็นปะหนูเห็นปะข้างบนอ่ะ
มันมันมันไม่เห็นเกลใช่ปะ
น่าจะ ใคร ซ้ายหนูซ้ายซ้ายเนี่ยข้างหน้าเรา
ยับยับไว้ยับยับดูมันก่อน แค่นั้นอ่ะง่ายแต่เอาไปดีสองยางอ่ะ มันก็ต้องกลับสอนอละ
ตามเขาตามมาเลยเขาตามมา
ตามมาดิตามมาดิ
ไอ้เหี้ยตำรวจแขนมายิงยอมยิงล้อไม่ได้เลย
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า
ฮ่าฮ่าฮ่า
สามเก้าหกค่ะ
เข้ามาครับ
กำลังจะบ้านนอนเลย
ป้าหนูไปยิงยางมาแล้วสองคันนั้นบนเขาอ่ะ
เจ็ดสองไอ้เจ็ดห้า
ยางมันแตกแล้วนะ
มันเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดห้า
มันตามจุบ้ามา
ได้ได้ได้
ลูกกี้กำลังมาบ้าน
เดิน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 เจอ
โอเค บ้านโล่งโป่ง
อยู่ทางตู้เนี่ย
มีตำรวจอยู่บนเขามันไม่ได้เด้า
ทางตู้เต่าอ่ะขี่ไปดูได้ไหม
ได้ได้ได้ พี่มากับหนูใครอ่ะ
พี่มาร์คครับ
รอดูรอดูดัสแซนให้หนูด้วยนะ
ได้ครับเขาบอกตรงไหนอ่ะตู้เล็ก
ทางไปตู้เล็ก ไหนอ่ะโอ้โหภาพไม่รู้
อืมใช่แจ้งหน่อยตอนรอตรงไหนโอเคไม่มีอะไร
พี่ดูจากมุมสูงสูงไว้
บ้านเยอะบ้านเยอะคืออะไรวะไม่เห็นมีเลย
ฮะ
เออ
บ้านอะไรเยอะ
บ้านบ้านอะไรเยอะวะบ้านเยอะคืออะไรวะคุกเก้าคนตอนนี้
ต้องช่วยเพื่อนในทุกว่ะ
บ้านอะไรเยอะวะกูงง
แต่มันไม่มีทันเอาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหล็กให้เพื่อนไปทำ
ไม่ไม่ไม่เขาเขาไปทำอยู่ที่ทำอยู่
ดีกว่า อ๋อโอเค
ตามมาแถวบ้านเกลกำลังไปตู้เก่าป้าป้าป้าฮะหลุย
ไม่เห็นมีเลยอะไรเยอะอ่ะ
อยู่หน้าบ้านน่ะอยู่เกลเนี่ยอะไรเยอะวะไอ้เหี้ยไม่เห็นใคร
เมื่อกี้บอกหน้าบ้านเยอะอะไรเยอะอ่ะ
ข้าวปะ
จี้ลุงจี้อยู่บนเขาแต่ตำรวจ
อ๋อ
มีข้าวปะ
ไม่มีข้าวหนูเหลืออันเดียว
อืมใครอุ้มบวก
มีทอนดุ้มอยู่ปะ
น่าจะมีกำลังกลับบ้านฮะนะ
ฮานะดุ้มอยู่เหรอ
ใช่กำลังกลับบ้าน
เอ๊บอกฮานะจอดหลังใครเหลือ
โพ
ไอเกลฮังเลอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เจอไปตรงนู้นไม่เจอ
เมื่อกี้ไม่เจอเหรอ
ใช่
พี่ซอนพี่ซอนพี่ซอนมีมีกล่องซ่อมไหมผม
ก็มีคนบอกว่าบ้านเยอะเกลนึกว่ามีมีตำรวจมา
เชียร์หน่อยบ้านบ้านฮานะกำลังมา
เฮ้ย
เฮ้ยตำรวจมันเกาอ่ะ
ไอ้นี่นี่ซ้ำซ้ำเอาซ้ำเอา
คนคนที่ตัวบั๊กแทงแทงหน่อยได้ไหมครับ อันนี้แทงหน่อยได้ไหม
แทงแทงเขาสอนตัวบั๊กก่อน
ส่งตัวบั๊ก
ลองหน่อยได้ไหมไม่รู้ได้หรือเปล่า
อ่าเลื่อนรถปะ
เอาไง
ไม่ต้องให้ดุ้มนะต้องให้ดุ้ม
แทงไปเลย
ดุ้ม
ไม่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 
หรือไม่ก็แทงแทงไปเลยยังไงเราก็ฆ่าเขาอยู่แล้วเออ
ยังไปแล้วต้องให้หมอเบาหรอ
เออแล้วก็ให้หมอแปล
เฮ้ยสร้างเคสหลอกได้นะ
สร้างเคสหน่อยสร้างเคสหน่อย
สร้างเคสสร้างเคสเพิ่ม
ไม่ปล้นหรอ
ไม่บัสนะตัวเขาไม่เห็นบัสเลย
น้องพี่ขอโทรศัพท์
ขอโทรศัพท์กูขอโทรศัพท์ขอโทรศัพท์ได้ปะ
โอเคโอเคโอเคมาเลย
พวกมึงนี่รวยแล้วนะแบ่งไม่
ลงมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ขอทุกอย่างเลยไปแล้วเจอกัน
ห่อต่อ
ก็หิวกัน
ไอเด็กเวรไม่โดดรั้วนะ
ห่อต่อเลยห่อแป้วห่อมา
ห่อต่อห่อต่อ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
มีถุงเหรอ
มีใครมีถุงห่อบ้าง
นี่นี่เดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวกูเอาถุงเองรอ
ห่อแม่งไปเลย
อุ้มสร้างเคสได้ปะ
ห่อไปเลยห่อไปเลย
ไม่ไม่ไม่ศพนั้นเอาเลยเหรอ
ห่อไว้ในบ้านอ่ะ
อันนี้อันนี้เหลือประมาณกี่นาทีเฮ้ยมันหายกี่โมงอะ
ยี่สิบยี่สิบตอนยี่สิบเราเราห่อตอนยี่สิบมา
ตอนยี่สิบเราห่อแล้วนึงนะ
ห้าทุ่มเป๊ะสี่สิบสี่สิบหกประมาณ
ห้าทุ่มเป๊ะไอฮาวายไม่ต้องรีบฮาวายไม่ต้องรีบอะไรนะ
สมมึงจะเอาสามสอง
ห้าทุ่มเป๊ะน่าจะหายหมดแต่ว่าเขามงว่ะ
ไม่มันคุยได้เขาหม่งทำไมวะ
บาสเอ้ยแม็ก
บาสที่อะไร
โอ้โหบาสที่อะไร
โดนยิงโดนยิงโดนยิงจากข้างบนโดนยิงจากข้างบน
ไหนไหนมันอยู่ไหนวะ
โดนยิงจากข้างบนครับอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนูก็จบแจ้งเกิน
ไหนอ่ะ
ก็ที่เดิมไงหนูเห็นเขาแล้วเขายืนบนรถด้วย
ไอเกลที่เดิมสไนลูก
หนูไปไกลหน่อยไปไกลหน่อยไปซ้ายไกลหน่อยค่อยอ้อม
ทำเป็นขับรถไปตรงดินหน่อย
เออเออ
ไปพร้อมกัน
ใครมาวะนะ
มันตำรวจตำรวจมันมันขับตามเดียวแน่เลยว่ะเมื่อกี้
ใช่เหรอเมื่อกี้ตำรวจเหรอ
เออ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ตำรวจ
ไปดิไปดิสเต็ปเดิมสเต็ปเดิม
พี่อ่านนะ
ตำรวจอยู่หน้าบ้านเยอะตลอเยอะมากตลอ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 เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเย้
เห็นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เราทำอะไรเราไม่ได้แล้วเราไม่ได้ทำอะไรเขาต่อเลย
เราอดรถหลอกเลยราชาเดวะนะก็รอปอไปช่วยเพื่อนแหกคุกมามันไม่ได้อุ้มมาช่วยบ้านหน่อยโอเคนี่แหละ
มันไม่ถึงว่ะพี่ตรงเนี้ยนึงนะ สองล้อ
ไอ้เหี้ยเราหลอกสัตว์ เฮ้ย sniper ยังยิงอยู่อ่ะ
หนูไปยิงมาแล้วสองล้อ
สวย
sniper มันยังยิงอยู่อ่ะหนู
หนูยิงสองคันช่างมันช่างมันมันยิงมันทำอะไรไม่ได้ มันแค่ยิงอ่ะ
ห้าสิบ
เกลไปหลอกไปแกล้ง
หลบเฮ้ยเวลาเวลา
แกล้งไปแกล้งมาแล้วแกล้งมาแล้วแกล้งมาแล้ว
เนี่ย มาหลบหลังห้าร้อยโลอย่าไปยืนอย่าไปยืนไอ้นี่มาหลบหลังห้าร้อยโลเนี่ย
ล้อหลอกสัตว์
เฮ้ยมาซ่อมรถหน่อย
ไหนข้างไหน
ผมด่าผมด่า
มา ที่ซ่องมาที่ซ่อง
ใครอุ้มอยู่บัว
เราไปกับพี่หรือเปล่า
คาร์น้องมีแค่สองอันเหรอ
มีศพศพนึง
เฮ้ยมันมามามาเร็ว
ไอ้เกลเกลจัดการหน่อยลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขามาเพิ่มเขามาเพิ่ม
ไปเกลกลับมาพอวนหน้าบ้าน
รอรอชัวร์เขายิงกัน
น้องพี่อยู่กับหนู
พี่พี่แบ็ค
ไอเซนเปล่าอะไรน้อง
พี่แบ็คพี่แบ็คพี่แบ็คไม่ต้องยิงเยอะพี่รอ
เซนเซน
นั่งกับใครอ่ะได้ได้ได้
เติมมันด้วยน้องเติมมันด้วยน้อง
ไม่มีน้ำมันครับไม่มีตังค์ซื้อ
ไอเซนฮัลโหล
พระเอกมาจนโอ้เมื่อกี้ผมไปกำจัดปลวกในเมืองมาพี่
เฮ้ยน้องน้องคันเนี้ยมึงลบกำจัดปลวกถูกปะ
ใช่
เดี๋ยวแม่งจะมีปลวกบนเขาถือ sniper ฝากหน่อยได้ไหม
เมื่อกี้ผมไปไปไล่มาแล้ว มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนที่แล้วมันเปลี่ยนที่แล้ว
เออขออีกได้ป่ะแม่งยิงพวกกูไม่หยุดเลยว่ะ
เปลี่ยนที่แล้ว
มีกล่องป้ามีกล่องป้าเอากล่องมาหน่อยซ่อมให้ใครมีมั่ง
นี่นี่ไอมารีมีไอมารีมี
หนึ่งสองสี่เลย
ฝากกำจัด
หนึ่งสองสี่
ไอรีถือคาร์ออฟ
ฝากฝากกำจัดปลวกหน่อย
ไอรีถือคาร์ออฟ
เฮ้ยทีมงานกำจัดปลวกมึงมาดิดิไอ้ลงดิไปไว้ทัวร์
อยากขับไปมานะเดี๋ยวโหเอ้ยขอโทษ
มามามา
อีกไหมอะดอกเอาดอก
เชี่ยแล้วหลอก
มันก็ขับได้อยู่แต่อย่างนั้น
หนึ่งสองสี่
ทำอะไรได้
มึงดูดิตำรวจแม่งโคตรแหลมเลยว่ะ
เหี้ย
ขับไปมาไปมาฮ่าฮ่าฮ่า
จัดไป
น่าจะแบบไอ้เขานึกว่าเขาเขา
เฮ้ยใครอะใครมันยังไม่ขึ้นมาขึ้นมาดิ
กูไม่ไหวคันนี้
เอ้ยมึงไปกำปวกนี้เร็วมันยิงแล้วน่ะสไนอ่ะ
กูไม่ไหวคันนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ สนายยิงที่เดิมมะหนู
ไม่ต้องซ่อมทุกคนรถยังไม่พัง
อยู่บ้านอ่ะ
ไปไล่มันไปไล่แล้วชายไปไล่แล้วพอแล้ว
โทรหาโทรหาเลสโทรหาเลสโทรหาเลส
ฝั่งเจ้ากระจกรูปอ่ะ
เลยไม่อยู่
เชี่ย
แต่ไปดีแค่น่ะน่ะน่ะแค่น่ะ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  ฮ่า
ค่อยยิงเกล ค่อยๆยิงนะลูก
มันแตกไปแล้วป้ามาดูล้อไปแล้ว
พี่ไปกำจัดปลวก
ไหนอะป้าเห็นล้อมปกติเลย
ขึ้นมา
ป้าดูใหม่ดูใหม่
ต่อรอที่บ้าน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ขึ้นมาเลยพี่ผมเดี๋ยวผมไปกำจัดปลวกแถวนี้ให้ตำรวจเนี่ยเต็มเนี่ย
นั่นน่ะเห็นไหมล้อซ้ายมือหลังอ่ะ
เห็นเห็นเนี่ยรถไอ้ถีแตก
ไม่ใช่ล้อซ้ายมือหลัง
ไอ้ขวาขวาไอ้เกลไอ้เกลเขาล้อ
เข้ามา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 
เอาเพลงนี้เกล
แม่งเขาหลอกกูชิบหาย
ไม่แต่แต่เดียวไอ้นี่ว่ะเดี๋ยวต้องส่ง
หนูไปหนูไปยิงหนูต้องซ่อมปะ
ใช่มันยิงเกลลงรถง่ายมาก
มาแล้วเขาเขาแจ้งนายกเขาแจ้งนายก
เดี๋ยวจะไปซ่อมในบ้านดีกว่า
ใช่เหลือสามนาทีเอง
ไม่เป็นไร
อ้าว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 
เอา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 ผิดเป้า
ยิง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 
มาต่อรอมา
โอ้ตลอชนเลยเหรอน่าเกลียดจัด
มาหรือเปล่า
อะไรล้อมเลยอ่ะ
ตำรวจอยู่ที่บ้านเยอะมากตำรวจอยู่ที่บ้านเยอะมาก
ต้องซ่อม เออไปร้านหนึ่ง
ตำรวจเหรอ
โอ้โห เดี๋ยวลืมควักปืน
เกียลูกี้แหลมไม่สัตว์ ไอหัวไม่
นี่แหลมไม่ใส่เฮียนี่แหลมเนี่ยเอาดิเอาดิ เข้าบ้านเลย
กลับเข้าบ้านบีจีกลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้าน
ปล่อยปล่อย
ลูกี้ไม่ออกมึงโดนกูนะลูกี้
ปล่อยเก็บอาวุธแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับตำรวจครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับเลิกยิงได้แล้วครับ
ไม่ตีแล้วครับไม่ตีแล้วครับไม่ตีแล้วครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ออกออกมาเลยออกมาเลย
ทุกคนหยุดตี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 
เอาศพไปเลยครับ
ไอ้พี่เอามาดิพี่เอามาดิไอ้เหี้ยสองคนอะไม่ปั๊มมาดิ
กำจัดปลวกเร็วกำจัดปลวกเร็ว
เฮ้ยเราไม่เอาตำรวจเราเอาแต่พวกมันเถอะตำรวจเอาไปดีตำรวจไปเลย
ตำรวจไปเลย
ตำรวจไปเลยเพราะเราให้ศพศพที่ห่อคืนไปแล้วนี่เราให้ศพที่ห่อคืนไปแล้วนะ
ตำรวจถอยครับตำรวจถอย
ครับพี่ใจครับพี่
ทำไมอะตำรวจ
เอาไอ้ลูกี้ครับ
ออกจากบ้านผมไปหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ให้ศพไปแล้ว
ตำรวจไปแล้วครับตำรวจไปแล้วครับ
เรา
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
เฮ้ยพอพอพอไม่บัฟแล้วไม่บัฟตำรวจแล้ว
แม่ง
ไม่บัฟไม่บัฟตำรวจแล้วไม่บัฟตำรวจแล้วเข้าไปเข้าบ้านไปเด็กๆเข้าบ้านไป เข้าบ้านไปเข้าบ้านไป
ทีมงานซ้ำขึ้นมาน้อง
ไปพี่แบ๊กเข้าบ้านพี่แบ๊กเข้าบ้าน
ไอ้นี่
เดี๋ยวจะจัดปอกน้องอ่ะ
คำจับปวงไง
ทางวนนั่นน่ะ
โดนโดนหัวสังกัดห้ามไอ้เหี้ยยางแตกอีก
เฮ้ยล็อกพลิกหน่อยล็อกพลิกหน่อย
นี่มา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 นี่
เฮ้ยนั่นน่ะพวกมันปะ
เฉย
มาเนี่ย
ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วนี่ไม่ต้องปลดแล้ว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 
พี่วิ่งมาทำไมพี่
เฮ้ยอาคีสองคนครับตำรวจตำรวจจะไม่ยุ่งใช่ไหมท่อโอเค
ตำรวจ
เอารถเรียนหนึ่ง
มาลีมาลีมาลี
อาเคอาเคอาเคสองตัว
ไม่ เราอาเคได้ใช่ไหมล่ะ
พี่สอง
ตำรวจเขายุ่งไม่ได้นี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่อาเคสองตัวสองข้าง
อาเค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 
เฮ้ยกำจัดปลวกรอเตรียมตัว
ตำรวจไป
เตรียมตัวเว้ยตำรวจไปแล้วเว้ย
เฮ้ยตำรวจผมไปไหนไม่รู้นะฝั่งซ้าย
ตำรวจไปเลย
กำจัดปลวก
ยิงยิงมันตกรถยิงมันตกรถ
ยิงมัน จี ดี บี
มันไปแล้วว่ะ
นะโอ้นะ
พี่แบ๊กพี่แบ๊กพี่แบ๊ก
ไม่ต้องกดขึ้นรถจนสุดนะ
ว้ายตายแล้วท้าสักมาท้าดับประดุดทอนเตยแม่งซ่อมรถจนต่องซ่อมจมูกแล้วสั่งสั่งสั่งได้ปะร้อยต่อง
วันนี้วันอะไร นี่วันพฤหัสสั่งได้ปะวันนี้วัน
มันสั่งได้ตลอดแล้วไม่ใช่หรอ
วันอังคารเขาหยุด